คือตัวไททันนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ก็คือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับ ก็คือถ้าอยากจะแต่งแบบนี้ก็ดูได้เลยนะครับ มีกระจังหน้านะครับผม สเกิร์ตข้างนะครับ จะให้ของวิกเตอร์มานะครับ ตัวนี้ ส่วนล้อแม็กก็จะเป็นลายออกข้างแบบนี้ครับผม พร้อมยาง ลูกค้าไม่ถูกใจลายก็สามารถเลือกได้นะครับ เกิร์ตด้านข้างถ้าสนใจก็ติดแบบนี้ได้เลยนะครับผม ดูภายในครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมพร้อมกุญแจนี่ไปเป็นแบบรีโมทอยู่แล้ว แต่ว่าปิดเปิดปิดเซ็นทรัลล็อกอยู่แล้วครับ แต่ว่าใช้กุญแจในการ เปิดรถนะครับ ก็ส่วนส่วนจอ แอล อี ดี ตัวนี้ก็คือเป็นจอเป็นอ่า Android Auto แล้วพร้อมกับ Apple CarPlay นะครับผมครับ ที่วางเบาะให้ลูกค้าส่วนประตูหลังนะครับสี่ประตูแถวหลังก็กว้างขวาง สามารถนั่งสบายมากเลยสำหรับลูกค้านะครับ น่าใช้จริงๆเลยรุ่นนี้ ตัวต่ำด้วยนะครับ ดูล้อเนี่ยลายหลังนี่ช่างแบบกันจริงๆเลย เดินข้างก็ด้านหลังก็อย่างสวยงามนะครับผม ตัวนี้มีจอถอยมาให้ด้วยนะครับ ตัวด้านนี้นะครับ จอถอยไททันเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เครื่องดีเซล ไฮเปอร์นะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ ครับผมเข้ามาเราก็ กว้างครับสี่ประตูยังกว้างเลยครับ ขนาดตอนหลังนะครับบรรทุกของได้ จุใจแน่นอนครับผม สนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อนะครับเซลจอนนะครับ ซูพระประแดงครับศูนย์แปดแปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ครับครับ